ข้อเสียตัวเดียวตัวเดียวจริงๆที่เราเจอในน้องนะคะ สิ่งที่ค่อนข้างที่จะกันน้ำเลยก็คือตัวมาสคาร่ามาลบครึ่งหน้าให้กับทุกคนดูเห็นปะ เห็นไหม ไม่รู้ทุกคนเห็นมือเราหรือเปล่า เพราะถึงแม้ว่ามันจะคว่ำแบบนี้ทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้หกคือน้องอ่ะลบหน้าได้สะอาดหมดจดแล้วแบบเกลี้ยงมาก มันน่าจะตอบโจทย์สำหรับคนขี้เกียจอย่างเรา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ MiiMay นะคะ อย่างที่หลายๆ คนรู้กันว่าเดี๋ยวนี้ยุคปี สองพันยี่สิบห้า แล้วใช่ไหม หลายๆ คนอาจจะรู้จักโทนเนอร์แพดไม่ว่าจะเป็นโทนเนอร์แพดลากลาสโทนเนอร์แพดเนตลี่โทนเนอร์แพดทอริเดนต่างๆอะไรเงี้ย แต่คลิปนี้เราไม่ได้จะพูดถึงเรื่องโทนเนอร์ แต่เราจะมาพูดถึงเรื่องของ cleansing pad นั่นเองสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิว cleansing pad ของนี่ อันนี้นะคะก็จะเป็น cleansing pad ของ odbo นั่นเอง ตอนแรกตกใจมากนะว่า odbo ออก toner pad แต่สรุปเป็น cleansing pad นะคะ เป็น cleansing pad ที่มาในรูปแบบแผ่นนะทุกคนคือแบบ ว้าวมาก ซึ่งตัว cleansing pad ตัวนี้นะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ สูตรด้วยกัน จะมีสูตรสตรอเบอรี่ สูตรแตงโม สูตรพีช แล้วก็สูตรชาเขียวนะคะ แต่ว่าที่เราใช้ตอนนี้ก็จะเป็นสูตรสตรอเบอรี่อันนี้ ซึ่งแต่ละสูตรนะคะ มันก็จะมีส่วนผสมที่ช่วยบำรุงผิวที่แตกต่างกันออกไป อย่างสูตรสตรอเบอรี่อันนี้นะคะ มันก็จะมีตัว hyaluronic acid นะคะ ที่มีคุณสมบัติในการช่วยดูแลผิว เพื่อเติมเต็มความชุ่มชื้นนะคะ ไม่ทำให้ผิวแห้งตึงอะไรเงี้ย เปิดออกมานะคะ ทุกคนจะเจอกับตัวฝาตรงนี้ มันจะมีที่คีบให้แบบนี้ทุกคนอ่ะ นี่เขาจะให้ที่คีบแบบนี้ให้นะคะ ด้านในก็จะเป็นตัว cleansing pad นะคะ บรรจุทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ แผ่น ใช้ไปเลยจุกๆ ส่วนตัวแผ่นนะคะนี่อ่ะขนาดแผ่นนะคะทุกคนใหญ่ประมาณนี้ ไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้เล็กมากจนเกินไปนะคะ ประมาณนี้ ความหนาความบางทุกคน กลิ่นหอมมากทุกคนผ่อนคลาย ผ่อนคลายแบบสุดๆ อันนี้แผ่นแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็ดฝั่งนี้ให้กับทุกคนดูก่อน วันนี้สิ่งที่ค่อนข้างที่จะกันน้ำเลยก็คือตัวมาสคาร่า ตัวนะ อันนี้คือ แท็บไปสักพักแล้วก็ อืม โอ้ <laughs> เฮ้ย ทุกคนดู โอ้ ไม่ธรรมดานะเนี่ย อือทุกคน ไม่ธรรมดานะคะ ไม่เล่นค่ะ ไม่เล่น ทุกคนคือเป็นตัวแพดที่ น้องทำงานได้ดีเลยแหละ ทำงานได้ดีเลย อ่ะ จะมาลบครึ่งหน้าให้กับทุกคนดูเห็นปะ <gasps> คือจะบอกว่าราคาไม่แพง ราคาแบบเบามาก ราคาแบบเบาแบบเบาเบา เชื่อว่าทุกคนสามารถซื้อได้ แบบไม่ถึงร้อยอ่ะทุกคน ราคาแบบถูกมากอ่ะ ให้ดูตรงตานะทุกคน เราใช้มาสคาร่าที่มันกันน้ำมากๆ ดูนะ เราต้องตั้งสักพักหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆ เราก็ cleansing หน้าให้ดูฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้คือฝั่งที่ cleansing หน้าออกไปและ ส่วนฝั่งนี้คือฝั่งที่ยังไม่ได้ cleansing นะคะ มาดูฝั่งที่เรา cleansing แล้วทุกคนเห็นปะ คือมันสะอาดแบบหมดจดมาก คือน้องสามารถ cleansing cushion หรือแม้กระทั่งรองพื้นที่มันแบบติดทนได้อะทุกคนน้องสามารถ cleansing ได้ เห็นไหม ไม่รู้ทุกคนเห็นมือเราหรือเปล่า อันนี้คือตัวมาสคาร่านะคะที่ติดมือ น้องไม่สามารถที่จะ clean ตัวมาสคาร่าที่มันกันน้ำมากๆได้ ดังนั้นทุกคนจะต้องซื้อ eye remover แยกมาอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าในส่วนของผิวหน้าอะไรเงี้ยน้องทำงานได้ดีมาก มาเดี๋ยวเราจะมา cleansing ฝั่งนี้ให้ทั่วหน้ากัน อ่า อันนี้เรามา clean หน้าฝั่งนี้นะคะ ก็ยังคงใช้แผ่นเดียวนะทุกคน ใช้แผ่นเดิม มารีวิวความรู้สึกหลังจากที่ได้ใช้งานน้องมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะทุกคน เรามาพูดถึงข้อดีของเจ้าตัวนี้กันก่อน ข้อดีสำหรับเจ้าตัว cleansing pad นะคะ เรารู้สึกว่าอย่างแรกคือ การที่เรามี cleansing pad ในชีวิตนี้ทุกคนเรารู้สึกว่าชีวิตเราสะดวกสบายขึ้นเยอะมาก เพราะปกติเราก็จะต้องใช้ cleansing แล้วก็ใช้สำลีแล้วก็หยอดหยอดหยอดอะไรเงี้ย ซึ่งมันจะทำให้เราอะเสียตังค์คูณสอง ทุกคน get ใช่ไหม คือเราจะต้องซื้อ cleansing แล้วก็จะต้องซื้อสำลีแยก แต่มันก็มีข้อดีของมันนั่นแหละ แต่ว่าเราจะเสียตังค์แบบคูณสองอะไรเงี้ย แต่หลังจากที่เรามีตัว cleansing pad อะทุกคนมันทำให้เราอะจบภายในครั้งเดียวอะก็เลยรู้สึกว่าการมี cleansing pad ในชีวิตนะปัจจุบันรู้สึกว่ามันสะดวกสบายขึ้นเยอะมาก และที่สำคัญคือด้วยความที่ว่ามันบรรจุในกระปุกที่แบบเป็นกลมๆแบบนี้ทุกคน มันไม่ได้ยุ่งยากต่อการใช้ชีวิตอะเพราะถึงแม้ว่ามันจะคว่ำแบบนี้ทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้หกออกมา ทุกคนเห็นปะ เห็นไหม คือฝาอะไรเอ่ยมันล็อกแบบสนิทมากทุกคนเห็นไหม รู้สึกว่าการมี cleansing pad ในชีวิตนี้แล้วรู้สึกว่าทุกคนต้องลองอะทุกคนต้องลองมีแล้วจะรู้สึกว่าแบบ เอ้ย ชีวิตนี้มันสะดวกขึ้นเยอะมาก แล้วก็ประหยัดตังค์ไปได้เยอะมาก เราจะบอกว่า cleansing pad ตัวนี้ราคาแบบนักศึกษามาก ราคาแบบ แบบทุกคนจับต้องได้อะราคาแบบนักศึกษาที่แบบนักศึกษาที่จริงใจจริงๆ แต่ว่าในส่วนของราคานะคะ เดี๋ยวเราแปะไว้ใน description box ใต้นี้นะคะ ข้อดีอย่างหนึ่งเลยทุกคนหลังจากที่เราได้มี cleansing pad ในชีวิตอะรู้สึกว่าน้องอะทำงานได้ดีนะ คือน้องอะลบหน้าได้สะอาดหมดจดแล้วแบบเกลี้ยงมาก แล้วแผ่นอะแผ่นขนาดเท่านี้ทุกคนไม่ได้ใหญ่แบบใหญ่มากอะแผ่นขนาดเท่านี้คือมันพกพาง่ายสะดวกและที่สำคัญคือ แผ่นมันไม่ได้แบบว่าหนาเกินหรือว่าแผ่นบางเกินอะไรเงี้ยแผ่นประมาณนี้ แบบมันพอดีพอดีอะทุกคนเห็นไหมความใหญ่ของตัวแผ่นนะคะ ประมาณนี้ที่สำคัญกลิ่นหอมมากเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ กลิ่นหอมมากมันหอมแบบมันหอมอ่อนโยน หอมอ่อนๆอะไรเงี้ยมันไม่ได้หอมฉุนขนาดนั้น มันน่าจะตอบโจทย์สำหรับคนขี้เกียจอย่างเรา ก่อนหน้านี้เราพูดถึงข้อดีไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาพูดถึงข้อเสียของเจ้าตัวนี้กันบ้าง หลังจากที่เราใช้งานน้องมาได้สักพักหนึ่งแล้วอะทุกคนรู้สึกว่า น้องไม่สามารถลบเมคอัพที่มันกันน้ำได้มากๆอะทุกคน อย่างแบบว่าแบบมาสคาร่าอะไรเงี้ยที่มันแบบกันน้ำมากๆอะน้องไม่สามารถที่จะลบออกได้ คือเราจะต้องไปใช้ eye remover แบบ อีกรอบหนึ่งอะเพื่อที่จะทำให้มาสคาร่ามันออกอะใช่แล้วรู้สึกว่าข้อเสียตัวเดียวตัวเดียวจริงๆ ที่เราเจอในน้องนะคะนั่นแหละแต่ถามว่าใช้ได้ไหมมันใช้ได้ทุกคนมันสะดวกต่อการใช้ชีวิตมากๆ แต่ในส่วนของ cushion หรือว่ารองพื้นที่มันแบบติดทนมากๆอะทุกคนน้องลบได้สะอาดหมดจดแบบเกลี้ยงมากเอาง่ายๆก็คือน้องทำงานได้ดีมาก ถ้าให้คะแนนสำหรับน้องนะเราให้เจ็ดเต็มสิบมันสะดวกต่อการใช้ชีวิตมากๆอะไรเงี้ยอืมน้องทำดีจริงๆสำหรับวันนี้เราก็มารีวิวประมาณนี้ทุกคนไว้มีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆออกมาอีก เราก็จะมารีวิวให้กับทุกคนดูเรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าหากทุกคนอยากให้รีวิวเมคอัพตัวไหนเป็นพิเศษสามารถคอมเมนต์กันได้นะคะ ทุกคนเรายินดีที่จะทำคลิปให้กับทุกคนมากๆเลยสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย